พี่จ๋า ผมดูเป็นยังไงบ้างหรอ น่ารัก น่ารักเหมือนผู้หญิงหรือเปล่า ถ้าโตขึ้นจะแต่งงานกับผมไหม สัญญานะ สัญญากันแล้วนะ อ๋อ ฉันไม่ได้ใหญ่ นายต่างหากที่เล็ก ไม่เอา อย่าหวังเลย หนวกหูนะ ก็บอกว่าหนวกหูไง เออ พอเลย นี่ถ่ายรูปฉันไว้กี่ภาพเนี่ย ใช่ที่ไหนกันเล่า ไม่รู้เลยหรือไง พอโตมาส่วนสูงฉันก็เพิ่มขึ้น เสียงฉันก็ทุ้มลงกว่าเดิม ฉันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ฉันจะไม่แต่งหญิงอีกแล้ว รุ่นพี่ จ้องมากไปแล้ว ฉันก็อายเป็นนะ อย่าเปลี่ยนชื่อสิเฮ้ย พอโตมาเสียงฉันก็สูง เอ้ย เสียงฉันสูงขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> นายเข้าเรียนม.ปลายได้แล้วนี่นา เท่านี้เราก็ไปโรงเรียนด้วยกันอะไรเท่านี้เราก็ไปโรงเรียนด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วสิ แต่ว่านะ นายเนี่ยใหญ่จังแฮะ ใหญ่กว่าฉันจนทำเอาตกใจเลยล่ะ เฮ้ ไม่แต่งหญิงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอ เฮ้ ไม่แต่งหญิงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอ หน้าก็หวานหุ่นก็พลิ้ว ดูดีจะตาย ถึงจะตัวใหญ่ไปก็เถอะ ถึงจะตัวอะไร หน้าก็หวานหุ่นก็พลิ้ว ดูดีจะตาย ถึงจะตัวใหญ่ก็เถอะ ไม่เอาสิ ทั้งที่นายเคยตัวเล็ก น่ารัก ซื่อๆแท้ๆเชียวไหม ไม่เอาสิ ทั้งที่นายเคยตัวเล็ก น่ารัก ซื่อๆแท้ๆเชียว แน่แน่เอาหน้า เอาหน้า ดูนี่สิ เอาหน้า ดูนี่ก่อนสิ นายคิดถึงใช่ไหมล่ะ ตัวติดฉันแทบตลอดเวลา ตัวติดฉันแทบตลอดเวลา แถมชอบพูดว่า โตขึ้นจะแต่งงานกับพี่จ๋าทุกๆวันเชียวแน่ เฮ้ออะ อะ อะ ทำอะไรของนายเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเจอแบบนี้คงตายไปแล้วนะ ย้อนกลับไปวันวานนายยังสดใสทุกอย่าง ย้อนไป ย้อนกลับไปวันวานนายยังใส ย้อนกลับไปวันวานนายยังใส่ทุกอย่างที่ฉันขอแล้วก็สนุกไปกับมันอยู่เลยตอนนี้พี่จ๋าเศร้าใจจังอะไร ย้อนกลับไปวันวานนายยังใส่ทุกอย่างที่ฉันขอแล้วก็สนุกกับมันไปอยู่เลย ทำไม ย้อนกลับไปวันวาน นายยัง ย้อนกลับไปวันวานนายยังใส่ทุกอย่างที่ฉันขอแล้วก็สนุกกับไป ย้อนกลับไปวันวานนายยังใส่ ย้อนกลับไปวันวาน หน่อย ย้อนกลับไปวันวานนายยังใส่ทุกอย่างที่ฉันขอและก็สนุกไปกับมันอยู่เลย ตอนนี้ พี่จ๋าเศร้าใจจัง นายเกลียดมันมากเหรอ ขอเห็นอีกสัก นายเกลียดมันมากเหรอขอเห็นอีกสักครั้งเถอะนะ งั้น อะไร งั้นแล้ว ทำไมล่ะ โอ้มันหมดแล้วเหรอ หืม เมื่อกี้เขาเรียกเราว่ารุ่นพี่เหรอ มันยังไงกันแน่วะ หรือเพราะเป็นหนุ่มมัธยมเหมือนกัน ก็เลยอายที่จะเรียก พี่จ๋า หืม แต่ถึงฉันจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ตอนนี้ฉันก็ยังมองว่าเขายังน่ารักแถมดูดีเหมือนเดิมด้วยสิ รุ่นน้องคนนี้ของผมจะ รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งใน100วัน รุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งใน100วัน ใน100วันทำไม รุ่นน้องอะไรรุ่นน้องคนนี้ของผมจะแต่งหญิงอีกครั้งใน100วัน จบไอสัตว์ <laughs> จบละ รุ่นน้องของผมจะแต่งหญิงจริงๆหรือเปล่านะผมไม่รู้หรอกนะแต่ผมจบละ <laughs>